สวัสดี 18 กันยายน 2568 นะครับ ขณะนี้เวลาเที่ยง 53 นาทีนะฮะ หลังจากที่เมื่อคืนได้มีการ แถลงการของทางธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะฮะ เราก็นอนดึกกันนะครับ เกือบเช้ากันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นครับวันนี้เรามาสรุปสถานการณ์กันนะครับสำหรับกราฟทองคำและคู่สกุลเงินสำหรับ วันนี้กันกับโค้ชแจ็คกี้ครับ สำหรับทองคำครับเมื่อคืนนะครับมีการ แถลงการนะฮะของทางคณะกรรมการ FOMC หรือคณะกรรมการของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะครับ อย่างที่คาดการไว้นะครับ ตอนเวลา 1 นาฬิกาครับ หรือตีหนึ่งบ้านเรานะ เราได้ติดตามสถานการณ์นี้กันนะครับสำหรับเทรดเดอร์ทุกๆท่านที่รอคอยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับตอน 1 นาฬิกานะครับ ก็คือ มีการประกาศตัวเลขการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งตัวเลขคาดการณ์นะครับ เป็นตัวเลขคาดการณ์ที่มีการลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยสัญญาณของการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มตั้งแต่การประชุมแจ็คสันโฮนะ แล้วก็ทองคำก็ได้ยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายสัปดาห์กันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับตัวเลขที่ออกมา ไม่ผิดเพี้ยนจากการคาดการณ์ครั้งก่อน นะฮะการคาดการณ์ก็คือ จากดอกเบี้ยนะครับ 4.5% นะครับลดลงไป 0.25% นะฮะก็คือเป็นอัตราดอกเบี้ย 4.25% ที่มีการประกาศตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยของทางธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา แล้วก็ยังมีการที่จะลดอีก 2 ครั้งในปีนี้นะครับ ก็คือเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนธันวาคมนะครับ ก็เฝ้าติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนที่ มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยตอนตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งของเมื่อวานนี้ กราฟนะครับหลังจากที่ในช่วงเช้ามีการลดตัวลงมานะครับมีการทยอยลดตัวลงมาเนื่องจาก วันการวิตกตัวเลขเกี่ยวกับการประกาศนี่แหละก็นะครับลดตัวลงมาประมาณ 3,400 จุดนะ 3,400 จุด หลังจากนั้นครับ นะครับก็มีการยกตัวขึ้นไปในช่วงของตลาดอเมริกานะฮะ ตีหนึ่งครับตีหนึ่งนะครับหลังจากที่ตัวเลขคาดการณ์ออกมานะครับก็ทำให้กราฟเนี่ยขึ้นไปทะลุ all time high นะครับขึ้นไป test ที่ราคา high สูงสุดประมาณ 3707 3707 นะฮะก็มีการสวิงอยู่ในโซนนี้ประมาณ 5,000 จุดนะครับขึ้นลงมาแล้วก็ขึ้นไปในช่วงกราฟในช่วงนั้นนะฮะก็ ที่เราได้ติดตามกันนะครับก็มีการยกตัวขึ้นไปแล้วก็ลดตัวลงมานะลดตัวลงมา test ที่เนี่ยโซน 3651 แล้วก็ยกตัวขึ้นไป 3707 นะ ก็สวิงอยู่ประมาณ 5,000 จุดนะสวิงอยู่ 5,000 จุดนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขเรียบร้อยแล้วนะ ก็ในช่วงของ ตีหนึ่ง ครึ่งนะครับก็ได้มีการแถลงการของทาง ประธานธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะครับคุณพาวเวลได้ขึ้นมาแถลงการเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นของการแถลงการก็คือว่านะครับทางประธานธนาคารกลางสหรัฐอเมริกายังวิตกนะถึงแม้ว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนะลดอัตราดอกเบี้ย ตามที่ได้มีการประกาศไว้แต่การให้สัมภาษณ์นะครับก็คือยังมีการวิตกเรื่องของสภาวะเงินเฟ้อนะครับซึ่งทางธนาคารกลางก็ต้องมีมาตรการหรือนโยบายที่จะ ดูแลเรื่องของเงินเฟ้อนะเพราะฉะนั้นครับ หลังจากที่มีการประกาศมีการแถลงการเรียบร้อยแล้วนะครับทองคำก็ได้มีการลดตัวลงมานะครับกดตัวลงมาดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่าขึ้นในช่วงของการแถลงการในค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะ ก็ หลังจากนั้นนะฮะก็ ในช่วงสิ้นสุดก็มีการ sideway อยู่นะครับ sideway อยู่เพราะนั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือถึงแม้ว่าเฟดจะมีการลดอัตราดอกเบี้ย ที่ประกาศไว้นะครับ 0.25% แต่สุดท้ายแล้วในช่วงนี้นะครับทางธนาคารกลางสหรัฐอเมริกายังวิตกเรื่องของสภาวะเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นตามมาเพราะฉะนั้น ทางธนาคารกลางนะครับอาจจะต้องมีนโยบายบางอย่างที่จะทำให้ดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่าเกิดขึ้นฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นเรื่องแนวโน้มหรือทิศทางของทางธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะฮะวันนี้เป็นวัน พฤหัสนะเป็นวันพฤหัสปลายสัปดาห์เดียวด้วยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ก็จะทำให้นะครับทิศทางหรือมุมมองของทางดอลลาร์สหรัฐนะครับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนก็ต้องเฝ้าติดตาม นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่มีข่าวแทรกมาเป็นช่วงๆด้วยนะครับวันนี้มีการประกาศอะไรบ้างเกี่ยวกับดอลลาร์สหรัฐที่มีผลกระทบกับทางทองคำ ในวันนี้ครับมีการยื่นสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกแล้วก็มีการประกาศตัวเลขดัชนีการผลิตนะครับของ ธนาคารกลางรัฐฟิลาเดลเฟียนะครับในช่วงเวลาทุ่มครึ่งเนาะ นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับเป็นประกาศตัวเลข3ดาวก็แนวโน้มที่ทางทองคำอาจจะมีการย่อลงมานะครับในแนวของ time frame 4 ชั่วโมงครับไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมงกัน นะฮะ time frame 4 ชั่วโมงหลังจากมีการประกาศได้มีการย่อตัวลงมานะครับแนวรับสำคัญที่เรายังให้ไว้อยู่เช่นเดิมนะครับก็คือ3623นะ3623ถ้ามีโอกาสย่อตัวลงมาได้ในวันนี้นะครับ ก็ นะครับทิศทางฝั่งขาบายก็ต้องระมัดระวังนะ3623นะครับถ้าลงมายืนต่ำกว่า3623ได้ก็มีโอกาสที่ลงมาเทส3578 3523เป็นแนวรับในสัปดาห์นี้ที่ทางราคาทองคำยังไม่มีโอกาสที่จะลงมาเทสในราคาโซนนี้ นะฮะ ก็เฝ้าติดตามกันนะครับสำหรับสถานการณ์แนวรับแนวต้านนะครับ แนะนำให้โซนเทรดเป็นโซนนะครับ แนะนำให้เทรดเป็นโซนเพื่อที่จะบริหารการจัดการ Money Management Port ของท่านได้ ในส่วนของ UnicornDashboard ในช่วงบ่ายนี้นะฮะ US ดอลลาร์ครับแข็งค่าตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ ตั้งแต่มีการแถลงการเกิดขึ้นแล้วนะครับ XAU มีการอ่อนค่านะครับ แนวโน้มในการกดตัวลงของทองคำในรอบนี้จะลงได้ลึกแค่ไหนนะครับ ในส่วนของ UnicornDashboard และ UnicornPanel ครับ เรามี Currency Stimeter ตัวชี้วัดการแข็งค่าอ่อนค่าของสกุลเงินที่จะมาช่วยสนับสนุนการเข้าออเดอร์ของทางเทรดเดอร์กันนะ ก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะ ส่วน UnicornDashboard สำหรับวันนี้ครับ UnicornDashboard นะทิศทางมุมมองนะครับของดอลลาร์สหรัฐมีการยกตัวแข็งค่าขึ้นมา ในช่วงปลายสัปดาห์แล้วนะ ในช่วงปลายสัปดาห์มีทิศทางในการแข็งค่าขึ้นมา กดดันทำให้สกุลเงินในฝั่งของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์มีการอ่อนค่าครับ JPY มีการอ่อนค่าในช่วงเช้านี้ ซึ่งเช้านี้ มีการประกาศตัวเลขของทางออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ด้วยนะครับ ส่งผลทำให้ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์มีการอ่อนค่านะ ฮะ แล้วก็สกุลเงินในฝั่งของยุโรปครับในช่วงบ่ายนี้ครับปอนด์สเตอร์ลิงและก็ ยูโรนะครับฟรังก์สวิส มีการยกตัวขึ้นมานะครับ มีการยกตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับ มีการยกตัวขึ้นมาได้บ้าง ซึ่งในช่วงบ่าย2โมง ก็จะมีคำกล่าวของคุณลากาดประธานธนาคารกลางของทางยุโรป แล้วก็ในช่วง 6 โมงเย็นครับ มีการประกาศตัวเลข การตัดสินใจเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของทาง สกุลเงินปอนด์ของอังกฤษนะครับ ตัวเลขคาดการณ์ออกมามีการคงดอกเบี้ยนะฮะ มีการคงดอกเบี้ย เพราะนั้นในช่วงตลาดบ่ายนี้นะครับ ในส่วนของยุโรปบ่าย2โมง แล้วก็ในส่วนของตลาด อังกฤษนะครับ อังกฤษลอนดอนของอังกฤษก็ประมาณ6โมงเย็นนะฮะ ก็มาดูทิศทางของตัวนี้ ซึ่งEUR แล้วก็ GBP นะครับ มีแนวโน้มทิศทางยกตัวแข็งค่าขึ้นมาได้บ้างนะครับ มีบางตัวที่กดลงไป นะฮะ แต่โดยส่วนใหญ่ภาพรวมยังเป็น sideway up นะยังเป็น sideway up นะฮะ นิวซีแลนด์และออสเตรเลียก็เป็น sideway down ฟรังก์สวิสพักตัวอยู่นะครับ ฟรังก์สวิสพักตัวอยู่ ซึ่ง 2 วันก่อนนะครับ ในช่วงตลาดของอเมริกาฟรังก์สวิสก็มีการแข็งค่าขึ้นมาชัดเจนมากขึ้นครับ ในส่วนของตลาดยุโรปครับ ดอลลาร์สหรัฐมีการยกตัวแข็งค่าขึ้นมาแน่นอนชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ แต่ในส่วนของ แคนาดานะครับ หลังจากที่เมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนนะฮะ ได้มีการประกาศตัวเลขแล้วก็มีการอ่อนค่านะ วันนี้แคนาดายกตัวแข็งค่าขึ้นมาครับ ตามติด US ดอลลาร์ขึ้นมานะฮะ ในส่วนของสกุลเงินนะครับของฝั่งแคนาดาเริ่มมีการยกตัวขึ้นมาแข็งค่า เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ติดตามสถานการณ์นะครับข่าวสารของสกุลเงิน แล้วก็ในส่วนของ UnicornDashboard และ UnicornPanel นะครับก็เป็นเครื่องมือที่ชี้วัดการแข็งค่าอ่อนค่าของ Currency รวมถึงมี indicator ถึง 13 ตัว 12-13 ตัวนะที่มาเป็นตัวชี้วัดนะครับแล้วก็ UnicornPanel เช่นเดียวกัน ใครสนใจสามารถที่จะทักเข้ามาได้นะครับ ก็ ในส่วนของ ข่าวสารในวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเรามาระวังกันด้วยนะครับเป็นช่วงปลายสัปดาห์กันแล้วด้วย นะครับขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ ต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ